ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานแล้วก็อยู่กับโกเด้คิดและโชว์แล้วก็ วันนี้ต้องบอกว่าโชว์สวยเลยน้อง
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนเมื่อเช้าที่พี่สัมภาษณ์ถ่ายความกดดันแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ค่ายพลันชัยนี่มาแรงเหลือเกิน
ครับ
เราก็เป็นหนึ่งคนที่คว้าชัยได้
ครับ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาไม่ทันได้ทำอะไรเลยอยากขอแก้มือ117 118รับคำแก้มือเขาไหม
118 119ได้
17นี่ไม่ไหวเท่าไหร่
ครับ
ขอเป็น18เหมือนเดิมกับ 19อ่ะยังไงบ้างวันนี้น้อง
ครับครับ ก็ วันนี้ก็เกินคาดครับ
เกินคาด
ครับ
เราก็ไม่คิดว่าจะได้นับ
ครับ
ก็เต็มที่ก็ได้ชนะก็มองว่าไปชนะไปปลาย
ครับ
แต่ว่าวันนี้ใช้ได้นับสวยเลยเมื่อกี้ลูกไหนเล่าให้แฟนบอลฟังหน่อย
ศอกสั้นครับ
สองสั้น ซ้ายขวาเมื่อกี้
ขวา
ขวาก็ลูกซ้อมหรือเปล่า
ก็มีมั้ง
มีบ้างมีบ้างอ่ะวันนี้อยากขอบคุณใครบ้างน้อง
จะ
ก็ขอขอบคุณนายหัวคนนี้ครับแล้วก็นายชูครับ สำหรับวันนี้นายหัวก็ดูแลดีทุกอย่างครับบำรุงดีรักษาร่างกายให้ผมได้มาต่อยบ่อยๆ
เห็นคู่ชกบอกว่าถ้าเกิดเขาไม่โดนนับจังหวะนั้นเกมน่าจะออกมาสนุกกว่านี้ครับ
ครับ
เราคิดว่า เกมมันนี้มันง่ายกว่าที่คิดไหมครับ
ก็พอได้นับก็มันง่ายกว่า
พอได้ครับเหมือนกับ เป็นต่อครับทำให้คู่ชกเราไล่ยาก
ครับ
แต่ว่าตอนที่เราแตกช่วงยกที่แตกนี่เรารู้สึกไงบ้างครับ
ก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ครับ
กดดันไหมกังวลไหมกลัวหมอจะจับไหม
ก็ยังครับยัง
ก็ยังคิดว่ามันไม่น่าจะถึงขั้นนั้น
ครับ ครับ
นี่ได้นับก็คุมเกมคุมสถานการณ์
ครับ
สวยงามเลย
ครับ
เอาชนะไป แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็วันนี้พี่ก็มาดีครับแข็งแรงมากครับ
แล้วเราพอใจผลงานไหม
ก็ วันนี้ก็พอใจผลงานมาก
ตรงไหนบ้างครับที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไข
ก็ลูกกันอาวุธ
ดูลงว่าโอเค
ครับ
วันนี้ทำสำเร็จแล้ว
ครับ
โอเคครับมา
ครับ สวัสดีครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งศิษย์รักในวันนี้ที่ได้รับการชูมือ
ครับ
ยังไงบ้างโกตอนนี้ค่ายพรัญชัยต้องบอกว่าผลงานดีเหลือเกินออกมารอบนี้
ครับก็เด็กๆเขาตั้งใจนะเขาก็ซ้อมกันหนักนะพูดถึงก็ซ้อมกันหนักทำการบ้านกันเยอะ นะครับ ก็ผลก็ออกมา ก็น่าพอใจ ก็แพ้คนเดียว
ครับผม
ครับแพ้
ตอนนี้ต้องบอกว่าดาวรุ่งยุคใหม่ของพรัญชัยนี่หลายคนก็น่าจับตามองโดยเฉพาะเจ้าจอร์จคาราบาวเนี่ย
ครับ
โกมองยังไงกับอนาคตของน้องๆรุ่นต่อไปบ้างหลังจากเจ้าสิงห์แล้วแสนหลายๆคน
ก็ เราก็
แขวนไป
พยายาม ปรับปรุงนะครับปรับปรุงแล้วก็เสริมเข้าไปนะเพราะเราก็รู้ว่าโดนวิจารณ์เยอะอะไรเยอะเราก็ต้อง สิ่งที่ไม่ดีอะไรเราก็ปรับเข้าไปก็ต้องรอไปรอดูวันที่21จอร์จจะต่อยวันที่ 21นะครับต่อย21ก็
ครับผม
น่าจะดีขึ้นนะผมว่าน่าจะดีขึ้นก็ตอนนี้ก็ให้โอเล่นี่ตามจี้แบบว่าติดตลอดเลยจอร์จเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องที่ไปที่คนไหนที่เราอ่อนเราต้องพัฒนาขึ้นมา
ครับผม
ให้เขาไล่ตามคนอื่นขึ้นมาครับ
ครับผม
ครับ
สุดท้ายครับสุดท้ายอยากให้โกฝากแฟนคลับพลันชัยทั่วประเทศครับที่รอตามเชียร์ค่ายมวยอยู่
ก็ ผมก็พยายาม ทำให้มันอยู่บนมาตรฐานของเรานะคือเราพูดตรงๆเราก็แข่งกับตัวเอง คือพยายามรักษามาตรฐานของตัวเองแล้วก็
ครับ
ไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังนะครับแพ้ชนะคือผมเต็มที่
ครับผม
นะแล้วก็ ขอขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ติดตามแล้วก็ เชียร์เรามาตลอดหลายระยะหลายๆปีนี้อย่างเหนียวแน่นนะทั้งที่บางครั้งมวยผมก็จะห่างหายไปนาน
ครับผม
กว่าจะอยู่ๆก็หายไปหลายๆเดือนแล้วก็พลิกมาต่อยทีนึงอะไรนะครับ
ครับ
ก็พยายามประคบประหงมแล้วก็พยายามปลูกฝังแต่สิ่งที่ดีให้เด็กๆครับ
ครับผม
นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ไปแล้วอินเทอร์เน็ตไปแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ไปโดนนับก่อนครับ
ไปพลาดโดนนับก่อนเนาะ
ใช่ครับ
รูปเกมมันก็เลยเปลี่ยน
ใช่ครับ
หัว อ่าครับ
คิดว่าถ้าเกิดเราไม่โดนนับจังหวะนั้นเกมจะออกมาในรูปแบบไหนครับ
ก็ยังมีลุ้นอยู่ครับ
ไปพลาดโดนนับก่อน
ใช่ครับ
ทำให้สถานการณ์นี่มันไล่ยาก
ใช่ครับ
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
น้องเขาก็ไวด้วยครับแบบว่าต่อย ไปโยนเทคนิค
มีโอกาสอยากแก้มือไหม
ก็อย่างครับ
น้ำหนักพิกัดไหนครับ
117 108ก็ได้
178นี่เลย วันนี้เสียดายโดนนับ
ครับ
ทำไม่สำเร็จ
ครับ
มีตรงไหนที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขไหมครับ
ก็กาดนะครับมือ แก้ไขเยอะอยู่ครับ
โดยรวมพอใจผลงานไหม
ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับ
ก็ถือว่าเสียสถิติหลังจากก่อนหน้านี้ชนะมา2ไฟต์สวย
ครับ
ก่อนหน้านี้เราผลงานเริ่มกลับมาดีแล้ว
ใช่ครับ
วันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ทำอะไรอ่ะมันไปเกมไปเข้าทางเขาได้ก่อน
ใช่ ใช่ครับเข้าทางเราต้องบีบด้วย
วันนี้อยากขอโทษใครบ้างเนาะ
ก็ขอโทษ สจเล็กแล้วก็ เสียเอ็กซ์ด้วยครับแล้วก็ป๋าคำจันทร์แล้วก็เทรนเนอร์ ที่ค่ายทุกคนครับ
ฝากแฟนคลับไปหน้ากลับมา ถึงไฟ
ข้างหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรคิดนาน
ใช่ครับ
โอเคเนาะเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป
ครับเป็นกำลังใจให้ครับสู้ต่อไปครับครับผม
งานถ่ายครับ
นั่น